สวัสดีพี่มานะครับบอกว่าองค์นี้สองนาที
คือเนื้อเนี่ยพอเป็นเนื้อร้อยกว่าปีที่ถึงยุคอะ คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแบบเนี้ย คือเนื้อร้อยกว่าปีแล้วอันนี้ตรงพิมพ์เส้นด้ายใหญ่
องค์ไหนองค์นี้ใช่ไหมพี่ อ่ะจัดปุย จัดปุยสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ใครอยากได้พระสมเด็จโตมารอ ลุยนะครับ สวยด้วยนะองค์นี้ องค์นี้เป็นสมเด็จนะครับนี่ เขาเรียกว่าเจ็ดชั้นแขนกว้าง พี่ดูเนื้อใกล้ๆ โอ้โห ผมบอกเลยนะ มีมวลสารสมเด็จโตถ้าเม็ดถั่วเขียวชีวิตไม่ตกต่ำไม่วอดวายไม่อับจนครับ อ้าวก่อนที่จะประมูลถามพี่ๆก่อน ดูง่ายไหมจ้าพี่ๆสวัสดีจ้าพี่แอนโยธา โอ้โหสุดคลาสสิกเลยนะเนื้อนี่ อ่าสุดคลาสสิกเลยนะ โอ้โหพี่คนเมืองมีนใจเย็นพี่มีอะไรนะครับใจเย็นๆพี่อย่าพึ่งแบบพี่พิมพ์ขนาดนี้เราพี่จะฟรีชีพแล้วนะ พี่จะฟรีชีพแล้ว ใจเย็นๆนะพี่คนเมืองมีนนะ ใจเย็นนะพี่ อ่า รายการแรกอ่ะผมประมูลเลยนะพี่นะเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว สวัสดีครับพี่เสริมเลิฟอ่าสวัสดีครับพี่เสริม วุฒิโรจน์นะครับนี่สมเด็จนะครับ พระของสมเด็จโตภูมิรังสีพี่อันนี้ยุคต้นเลยนะนะครับเจ็ดชั้นแขนกว้างมาที่ ห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วสองนาที โอ้โห มาที่ ห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับนี่ มาที่ ห้าพัน บาทแล้วเจ็ดชั้นแขนกว้างพี่โคตรคลาสสิกเลยตรงนี้โอ้โหเนื้อยุคแรกยุคต้น มาที่ ห้าพัน บาทครับเนื้อนี้คู่ควร น่าสะสมอ่าขอบคุณมากครับพี่ชัยพฤกษ์ มาที่ ห้าพัน บาทแล้วนะพี่นะมาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย อ่าโอ้โหพี่ มาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ อุลเม็ดกล้วยคลาสสิกมากๆพี่ องค์นี้สวยๆนี่นะครับพี่มีเงินสามแสนเช่าไม่ได้นะอ่าต้องบอกว่าแบบนี้ยุคแรกยุคต้นนะครับนี่อ่า โหแล้วดูเนื้อ เห็นไหม องค์ละสิบล้านก็เนื้อแบบนี้พี่ องค์ละสิบล้านก็เนื้อแบบนี้ผมบอกเลยใช่ครับเนื้อโซนนิยมอ่าการเล่นพระสมเด็จเนี่ยเขาจะแยกกันที่เนื้อนะครับถ้าเป็นเนื้อโซนแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อโซนนิยมนะครับไปสังเกตนะเวลากระเทาะเวลาอะไรเนี่ยจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับเห็นไหมอ่าจะเป็นชั้นเป็นชั้นนี่นะครับไม่มีฟูไม่มีฟองแน่นอน มาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับยี่สิบวินาทีสุดท้ายนะพี่นะสี่หมื่นสี่ไม่ทันพี่มาที่พี่สถาพรสี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย สภาพนี้ต้องมีถึงแสนแน่นอนขอบคุณมากครับพี่หนึ่งสรวิทย์ อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทพี่ เนี่ยจักรพรรดินะครับพระผงของเมืองไทยครับอ่าจักรพรรดิพระผงของเมืองไทยพี่โอ้โหแล้วเนื้อองค์นี้ ถ้าเป็นกับข้าวนี่กินอร่อยเลยนะเนี่ยอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย เนื้อนี้ฟอร์มนี้ต้องเป็นแสนครับพี่ชัยพฤกษ์ อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับ ราคาสุดท้ายครับ โอ้โหพิมพ์ปิดไปแล้วนะพี่ ปิดไปที่ โอ้โห ปิดไปที่พี่มานะนะครับ อัดท้วนขอบคุณครับพี่มานะนะครับอ่าระวังรอพี่โอ๊ตเข้าน้ำสักครู่นะพี่อ่ะเป็นพี่มานะได้นะครับรายการนี้ ขอบคุณครับพี่มานะครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับ อ่า โอ้โหนี่เดี๋ยวรอพี่โอ๊ตสักครู่ โอ้โหเนื้อ ดูดูสมเด็จไปเรื่อยๆพี่โอ้โหองค์นี้ดูเนื้อจัดมาเบะ จี๊ดมา
อืม
อันนี้สุดจริงนะ มีตัวจริงนะนี่ดูเนื้อใกล้ๆครับ อือหือ
เนื้อนุ่มนะแกง
นุ่มๆ
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้า
นุ่มนะ
ใช่
แบงค์เล่นลงไหนไป
เอะองค์ที่พี่ให้
ขอดูหน่อยดิ
นี่นี่
หา
นี่นี่องค์นี้
อะไรนะ
องค์นี้
โอ้ รอดไป
รอดไปใช่ไหม
ขอได้นะครับใครสนใจอะไรขอได้เลยครับ
โอ้ยเนื้อยุคต้นเลย ลงมาครับเส้นได้
พอเถิด
อ่าระฆังพ่อพรหมปู่ศรีทำข่าวบุญนาคด้วยครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่พีรพันธ์โอ้โหเนื้อ ชอบองค์นี้พี่เนื้อดี จี๊ดจริงโอ้โห เนื้อหลักล้านเลยครับเหมือนในหนังสือเลย
มัน
เอาว่าพระแท้นะ
ก็คือจะมีเหรียญเนี่ยก็คือ
ขอขอกล้องหน่อย
ก็
ขอ สิบ เอ็กซ์ หน่อย พระนะถ้าคุณใช้ความเก่าในการดู คุณจะหาพระสมเด็จแขวนได้ นะแต่องค์เนี้ย
ถูก
โชคดี เอกลักษณ์พิมพ์ทรงตรงแล้วซุ้มม้วนเห็นไหม
อืม
เรียกว่าผ่าได้อายุผ่าได้
โอ้โห
อ่า
อายุสูงจน
ถ้าพระได้อายุอะซุ้มด้านบนเนี่ยเขาจะม้วนเข้า ม้วนได้เองตามอายุตามธรรมชาติ
เรื่องสมเด็จยอมพิทวีเลยครับ มันจะม้วนเข้าใช่ไหมพี่เป็นการหดนะ
นี่ไงการหดตัว
อืม
แล้วเอ๋จะทำให้ม้วนอ่ะทำม้วนไม่ได้นะ
ทำไม่ได้พี่
เออต้องม้วนธรรมชาติ
คือองค์เนี้ย
อือหือ มีแต่คนบอกว่าสวยนะพี่
อันนี้ยุคต้น
พี่วิทูลก็บอกว่าสวยสมบูรณ์แบบมากครับพี่ดิวทักษรสบอกว่าสวยมากครับองค์นี้
ไม่หักไม่ซ่อม
บางคุณผมจะจ่าเลยครับองค์นี้อาจารย์
เนื้อนุ่มแกร่งด้วยสวย
ผมมา
เส้นได้ใหญ่
โอ้โห เส้นได้ใหญ่นิยมสวยๆมีสามล้าน
สามที่ไหนละสิบ
โอ้โหเป็นสิบล้านดิ เป็นสิบล้านดิอ่า พีเด็ดเลยครับองค์นี้ เรื่องสมเด็จยอมพี่ทวีเลยครับ เห็นแล้วอยากส่ององค์จริงครับพี่สรวิทย์อ่าโอ้โหเนื้อ
โอ้สวย
ใช่ไหมพี่หนึ่ง
หนึบนุ่มสไตล์สมเด็จโตต้องแบบนี้ โอ้โหจี๊ดจริงพี่องค์นี้
แล้วเขาบิดหดม้วน
อืม
ตามธรรมชาติ
อืม ต้องอยู่ในตลับเพชรแล้วครับอาจารย์ทรงคุณค่า
เส้นได้ใหญ่ไม่หักไม่ซ่อม
องค์นี้สองนาที
เฉลียนเหรอ
พี่นนท์ซอยห้าบอกว่าตุ๊บตับมากครับโอ้โหสวยจริงพี่องค์นี้สวยจริง ยิงส่องยิงมันอาจารย์
ประเมินราคาไม่ได้เลยกับองค์นี้ผมจะบอกให้
เส้นได้ใหญ่ถ้าประมูลต้องเขียนราคาแน่โอ้โห สวัสดีพี่มานะครับบอกว่าองค์นี้สองนาที
คือเนื้อเนี่ยพอเป็นเนื้อร้อยกว่าปีที่ถึงยุคอะ คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแบบเนี้ย คือเนื้อร้อยกว่าปีแล้วอันนี้ตรงพิมพ์เส้นได้ใหญ่
คนเนื้อแตกเขาเก่งกันนะ
ตรงเนื้อตรงพิมพ์ครับยืนยันอีกเสียง
โอ้อันนี้ดูง่ายครับ
ดูง่ายจริงพี่
นี่อันนี้ดูง่ายถ้าแบบจะดูง่ายแบบนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว
ปิดเท่าไหร่อาจารย์องค์นี้
ถ้าแบบดูง่ายแบบนี้ไม่เจอแล้วครับ นี่
เนื้อเหมือนองค์ครูที่อาจารย์เคยแบ่งไปเลยครับองค์เป็นล้านนั่นแหละอ่าโอ้โห
ใช่
เนื้อโหดจุงเพียนิจัง เนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็แท้เนื้อจัดมากเดินในสนามพระเจอ เนื้อแบบนี้พิมพ์ถูกต้องแบบนี้ผมไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือแต่ไม่เคยเจอเนื้อจัดแบบนี้ดูง่ายมาก
ไม่เจอหรอกไม่เจอง่ายหรอกครับ
ปิดเจ็ดหมื่นจัดมาพี่พีละพัน
พี่ ครึ่งเดียวเนี่ยยังยังต้องขายเป็นแสนเลยมั้งถ้าเนื้อแบบเนี้ย
อืม โอ้โห
เอาจริงเหรอ
ส่องแล้วขนลุกเลยครับสุดจริงองค์นี
อ่าถ้าถ้าสมเด็จแบบถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูอ่ะ
้
องค์ที่เขาลงในตั้งตั้งสื่อในตำนานกันอยู่ หักซ่อมสี่ท่อนผมยังซื้อแพงกว่านี้เลย
ใช่
ผมเคยซื้อเส้นได้ใหญ่หักสี่ท่อนเจ็ดแสนแปดอ่ะ
อืม รอยย่นรอยหดเกิดจากความธรรมชาติของการเซ็ตตัว
ถูกผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีเขาจึงบิดเขาจึงหดเนี่ยสุมม้วนอะสุมม้วนเข้าเนี่ย
โอ้โห หนึ่งนะสวยเยี่ยวลาดเลยครับเอาเรื่องพี่ มันจะป้วน มาแต่ละสับ พระหายากต้องมาที่สันขวานสวยสง่าพี่ไข่นุ้ยสิทธิ์ปูพาน
ถ้าผมแบ่งปันองค์เนี้ยพระในถาดวันเนี้ยต้อง ต้องเล่นไม่ได้แล้วอะ เพราะอันนี้คือพีคสุดแล้ว
แปดหมื่นขอมาครอบครอง
คือ สามแสนยังคิดดูก่อนนะ
ใช่
นี่ถ้าแบบเข้าใจง่ายแบบนี้สามแสนสี่แสนห้าแสนล้านยังต้องคิดดูก่อนไม่ต้องไปเสียหลักล้านได้แขวนแท้แน่แท้ไหม
เอ๊ะ
ไหลจะแตกอีกแล้วสามแสนจะซื้อได้หรือเปล่าอาจารย์ไม่ขายแน่โอ้ยทีเด็ดจริง
พอลงกล้องเราโคตรสวยเลย
สวยไม่ลืมหูลืมตาแท้แน่นอนสวยจริงว่าไม่ได้
ก็คือเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะ ถ้าขอหัวใจให้สมกับศักดิ์ศรีรายการนี้หน่อยขอเขียนราคาใส่มือนะ
จักรพรรดิพระเครื่องเมืองไทยครับสมเด็จอ่าสมเด็จที่ผมชอบที่สุดก็คือพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นี้แหละครับเนื้อเขาสมบูรณ์แบบเข้าน้ำมันสวย
เนี่ยแล้วรอยกระแจะรอยเขาเรียกว่ารอย้เนื้อเน่าแบบเนี้ย
ถึง โอ ย อืม ปีสอง สุดเลยโอ้เนื้อเน่าจริง ราคาร้อนละอุแน่ครับงานนี้เนื้อจัดมวลสารครบพิมพ์ถูกต้อง
ผมเห็นราคาพิมพ์ใส่กันมาหลักหมื่นผมเลยผมเลยไม่กล้า
พี่ทวีมาแน่รายการนี
ผมเลย้ไม่กล้าให้ประมูล เพราะว่าเวลาประมูลอ่ะคุณประมูลกันหลักหมื่นกับพระแบบเนี้ย เหมือนผมไปลดคุณค่าพระเหมือนกับว่าพระสมเด็จเราเนี่ยไปลดคุณค่าท่าน
มีดาวเต็มเลยอะ
พระสมเด็จนะ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงพิมพ์แพง ก็หลักหมื่นได้แต่ถ้าตรงพิมพ์แพง
อืม
ผมก็ถือไปแบ่งที่ไหนก็ได้
ใช่ เอาเลยครับผมเอามือล้วงท่อแล้วจะได้ไม่เลอะหน้าจอพี่อนิจัง
อ่ะโอเค ขอปากกา
พระหลักล้านปวดฉี่ยังต้องทนอั้นไว้รอดูใครจะได้ครอบครองครับอาจารย์พี่น้องโคราช
อันนี้หลักล้านอยู่แล้ว
พระในฝันของใครหลายๆคน
ทิ้งดู
พระหลักล้านครับพี่เกษมหมูปิ้ง โอ้โห รอชมผู้มีบารมีได้ครอบครองเลย
ผม ผมขอถามคำถามก่อนที่ผมจะ
แต่มันสวยนะมันสวย
ผมถามคำถามก่อนผมที่จะแบ่งปันองค์นี้นะแท้ไหม
แท้ไหมครับพี่พี่
แท้เกิดจากความเก่า คุณไปที่
อืม คนละเรื่องกันเลยนะ
นี่พระพรหมช่องแค
ใช่
นี่พระพรหมช่องแค บ้านแหลม นี่
อือหือ
นี่
ขับรถอยู่ต้องหยุดดูเพราะสวยจริง
เห็นไหมคุณจะขยับไปเทียบกับแปดห้า
โอ้โห พี่ผู้ใหญ่ปิงบอกว่า ผมว่ารายการนี้เสือซุ่มเยอะแน่เลยครับ
อ่ะแปดห้าก็เนื้อประมาณนี้
<laughs> โอ้โห
นี่แปดห้านะ
อืม หัวแปดห้าเก้าเลยเก้าสู้ไม่ได้นะพี่ดูเนื้อในนี่
พอมาเจอสมเด็จโตอันนี้เข้าใจง่ายมาก
เสร็จ สุดสุดยอดเข้าใจง่ายเสร็จตัว
ที่จะเรียกรอยปูไต่รอยพุนคือเวลาเก่าแล้วอะแท้อัตโนมัติ
เนื้อเขาจะยุบไปยุบมาธรรมชาติเลย
อืม แท้ทุกตารางนิ้วครับอาจารย์วันนี้มีของแรที่อีกแล้วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ดูง่ายครับแท้ชัดเจนการันตีได้เลย อาจารย์เป็นคนที่ทำให้ผมเล่นพระและทำให้ดูสมเด็จเป็นสมัยก่อนพิมพ์เส้นได้ใครนิมนต์แขวนขึ้นคอใครขออะไรจะได้ดังคำขอเสมอนักเลงรุ่นเก่าบอกไว้
เอางี้
ใหญ่ได้ดี
เอางี้ถ้าเกิดว่าแขวนแล้วไม่ดีจริงแขวนแล้วไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่เป็น ไม่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเขาจะยอเขาจะจ่ายเป็นห้าล้านสิบล้านเพื่ออะไร
ใช่
เขาจะจ่ายเป็นห้าล้านสิบล้านเพื่ออะไรคนรวยซื้อพระหวังขายพระองค์ละสามล้านเขาซื้อสิบล้านเขาจะไปขายใคร
อืม
อ่าแต่เขาที่ยอมจ่ายเป็นสิบล้าน เพราะใครที่ได้แขวนพระสมเด็จในชาติเนี้ยเขาสำเร็จดังที่ตัวเองต้องการ
ใช่ ผงวิเศษที่สุดครับที่สุดของตำนานพระเครื่องเมืองไทยแล้วพระสมเด็จ
อ่า
อ่า
พระเขาขายกันห้าล้านเศรษฐีซื้อสิบล้านจะซื้อไปขายใคร
อืม
เขาซื้อเพราะว่าเขาเวลาแขวนแล้วเนี่ยเขาได้ตอบกลับมาเป็นร้อยเป็นร้อยล้าน
ใช่โอ้โห
องค์นี้แท้แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ได้ผ่านมาฮะบ่อยๆสมเด็จนะแท้เนื้อเก่าสูตรเนื้อตรงยุคไม่ตรงพิมพ์แพงจะแสนหนึ่งจะหลักหมื่นก็ว่าไปแต่ถ้าตรงพิมพ์ที่หลักเป็นสิบล้านอะ
ที่สุดของที่สุดแล้วครับพิมพ์สมเด็จพิมพ์นี้ รอชมผู้มากด้วยบารมีเนื้อนี้สิบล้าน สมส่วนสมบูรณ์แท้ชัดๆเนื้อจัดแบบนี้หายากมากๆโอ้โหสวยจริงพี่วิทูลน่วมเพชร ดูง่ายขนาดนี้เท่าไหร่ก็ต้องซื้อครับ
อ่ะพร้อมแล้วไป สองนาที
มาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับสามหมื่นไม่ทันนะพี่มาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทมาที่ ห้าหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ ห้าหมื่น บาทแล้วมาที่ เจ็ดหมื่น บาทครับ มาที่ เจ็ดหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ top rating ที่สุดแล้วองค์นี้
เส้นได้ใหญ่
อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทครับมาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้ว มาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทมาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหองค์นี้คือ องค์ที่ผมซื้อสี่ท่อนเจ็ดแสนแปดมาดูเนื้อกับเนื้อนี้แหละ
ใช่ อยู่ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่แปดหมื่นบาทมาที่แปดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมีทะลุสามแสนแน่องค์นี้ อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
สามแสนสามแสนนี้ยังคิดดูก่อน เอาเถอะครับตามสบาย คุณไม่ต้องคิดหรอกครับว่าคุณใส่กันอยู่เท่าไหร่ใส่ตามกำลังศรัทธาหรือเงินในกระเป๋าที่เรามีนะแต่พระแบบนี้คือพระที่ชัดเจน
อืมสวัสดีพี่ทิศมะเขือแจ๊จ้า มาที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่แปดหมื่นห้าพันบาทมาที่เก้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่เก้าหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทแล้ว
ห้าสิบวิสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้พระหรอกจ้ะขอบคุณครับที่ใส่ราคากันมา
มาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทแล้วโอ้โห สวยจริงครับองค์นี้เส้นได้ใหญ่ คุณรอชมการประมูลโอ้โหยังเยอะอ่าอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับมาที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้ว มาที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่
อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับสามแสนยังไม่แพง เวลาหมดหมดเวลามาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่
ปิดไปที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับรายการนี้
ใกล้เคียงมากไปนิดนึง
ใกล้เคียงมาก โอ้โห
ราคาเนี้ยยังบอกยังคิดดูก่อนเลย
ต้องใส่ตลับครับอาจารย์สมศักดิ์ศรี โอ้โห สุดจริงครับองค์นี้พี่อนิจังบอกว่าองค์นี้สวยจริงทรงคุณค่าสวยแชมป์เก็บสวยได้เปรียบ
นี่ นะครับพระเนี่ยเห็นไหมเขาบิดตามกาลเวลา
สวย
ถ้าเวลาไม่ได้ผ่านมาร้อยกว่าปี เป็นแบบนี้ไม่ได้ อันนี้จะเป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่ง เฟียยาวสวยจริงครับในไลฟ์วันนี้
ที่สุดของที่สุดแล้วครับองค์นี้ดูง่ายเนื้อนี้แท้ทันใจ อ่าโอ้โห
อ้าว โอเค